แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูของดีที่รับประทานเข้าไปแล้วนอกจากรสชาติจะดีแล้วเนี่ยยังช่วยส่งเสริมเรื่องของสุขภาพให้กับเราด้วยนะฮะจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไดมอนด์กรีนฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรีกับผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะม่วงหาวมะนาวโหสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้น <laughs> ทำไมต้องเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหฮะเนี่ย
ค่ะคือในกลุ่มเกษตรของเรานะคะเรามีสมาชิกกลุ่มที่เป็นวิสาหกิจแล้วก็เครือข่ายนะคะแล้วก็ประชาชนแล้วก็เกษตรกรรอบข้างเนี่ยนิยมปลูกมะม่วงหาวมะนาวโหในบ้านตัวเอง
อืม
มีตั้งแต่ต้น2ต้น3ต้นเป็น10เป็นร้อยต้นก็มีค่ะค่ะเราก็เลยมีผลผลิตของมะม่วงหาวมะนาวโหนี่เยอะมากค่ะเราก็เลยนำมาแปรรูปต่างๆเกิดขึ้น
ครับ ก่อนที่จะมีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือเราปลูกกันแบบ กันเอง
ปลูกกันเองแบบความรู้เกษตรกรธรรมดาธรรมดานะคะบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราสอนมายังไงเราก็ปลูกแบบนั้น
ธรรมดาธรรมดา ครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนค่ะ
ครับผมหน่วยงานภาครัฐเองท่านผอ.ฮะเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ครับโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน30ปราจีนบุรีนะครับเราก็ส่งเสริมติดตั้งโรงเรือนเกษตรอัจฉริยะที่เราเรียกว่า Smart Farmer
ครับ
นะครับซึ่งในโรงเรือนเกษตรอัจฉริยะเนี่ยก็เราจะมีระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่จะให้พลังงานไฟฟ้านะครับเรามีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆไม่ว่าเซ็นเซอร์เช็คคุณภาพของดินความชื้นของดินเซ็นเซอร์อากาศอุณหภูมินะครับหลังจากนั้นเราก็มีชุด
อืม ครับ
controller นะครับใช้ระบบ IoT เนี่ย control โดยสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับเพื่อควบคุมในการปลูกผักเนี่ยให้เป็นผักที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับที่เราเรียกว่าเกษตรแม่นยำ
อืม
นะเราก็ไปติดตั้งที่กลุ่ม Diamond Green Farm
ครับ
เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเนี่ยใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็เป็นศูนย์ในการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นศูนย์ฝึกอบรมไปในตัวครับผม
ครับผมเอาเทคโนโลยีเอาโรงเรือนอัจฉริยะแบบนี้เข้ามาส่งเสริมเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาให้กับเกษตรกร
ครับ ครับ
ใช่
มันต่างยังไงฮะอยากรู้เหลือเกินว่าพอมันมีเทคโนโลยีแบบนี้แล้วกับปลูกแบบบ้านๆ
ค่ะ การที่เราได้รับการส่งเสริมนะคะสนับสนุนจาก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ30ปราจีนบุรีเนี่ยค่ะเราก็จะได้รับโรงเรือนมา1โรงในโรงเรือนก็ประกอบด้วยอุปกรณ์ที่ท่านบอก
ครับ
นะคะการทำงานเนี่ยมันอัตโนมัติหมดเลยค่ะ
อืม
นะคะหนึ่งคือทำให้เราประหยัด
ครับ
นะคะประหยัดอะไรบ้างประหยัดแรงงานค่ะนะคะประหยัดเรื่องเวลาทำงานกระบวนการแทนที่เราจะต้องไปทำทุกอย่างเลยคือระบบมันทำให้หมดเลยนะคะการเช็คค่าปุ๋ยค่าน้ำนะคะการปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยให้เราตามมาตรฐานที่พืชเราควรจะได้รับทำให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตถ้าเหมือนคนก็คือตามวัยสมวัยสมบูรณ์เต็มที่เก็บเกี่ยวตามเวลาได้ดีเลยค่ะแล้วก็ป้องกันเรื่องโรคแมลงได้
อืม ครับ
ทำให้เราประหยัดเรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องยาฆ่าโรคไปด้วยค่ะ
ครับผมปกติเราก็ใส่ตามความต้องการของคนปลูกเนี่ยนะฮะ
ของคนปลูกนะคะแต่ใส่ปุ๋ยโดยความรู้ที่เรามีนะคะในส่วนของเราเนี่ยเราปลูกอยู่แล้วเป็นเกษตรอินทรีย์อันนี้ปลอดภัยอยู่แล้วพอได้รับของท่านมานี่ดูแลง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าท่านเป็นโรงเรือนสำเร็จรูปมาเลยนะคะการป้องกันต่างๆเนี่ยควบคุมให้เราหมดเลยค่ะ
ใส่ปุ๋ยให้น้ำ ครับ ครับผม ผลผลิตมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะคือความสูญเสียน้อยลงได้ผลเก็บเกี่ยวเต็มที่ค่ะ
ครับมะม่วงหาวมะนาวโห่จริงๆคุณสมบัติของเขาคือยังไงฮะ
มะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยจริงๆแล้วคุณสมบัติเขามากจนเป็นที่ร่ำลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ชะลอวัยผิวพรรณเปล่งปลั่งมี วิตามินซีสูงมีคอลลาเจนสูงนะคะถ้ารับประทานประจำเนี่ยผิวจะอ่อนวัยนะคะแล้วก็สารต้านอักเสบเนี่ยทำให้พวกเราแข็งแรงนะคะตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ที่นิยมอาหาร จากพืชนะคะมาทำเป็นอาหารสุขภาพเราก็แปรรูปมะม่วงหาวมะนาวโหไว้หลายรายการเลยค่ะ
ครับผมเอาแบบเบสิกก่อนเลยเนี่ยฮะ
เบสิกแบบ
เป็นน้ำ
อ่อนเลย น้ำพร้อมดื่มเลยค่ะของเราทำเป็นแบบวิตามินซีมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ
พร้อมดื่มเลย อันนี้ผสมอะไรบ้างฮะ
อร่อย คือตัวน้ำมะม่วงหาวเข้มข้นนะคะน้ำเปล่าน้ำตาลเกลือค่ะ ค่ะเราแค่นั้นเลยค่ะ
แค่นั้นเลย โอ้โหเปรี้ยวแต่ว่าชื่นใจแล้วก็
อร่อยไหมคะ ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่หวานมาก
ค่ะ
ปกติผมเคยทานมะม่วงหาวมะนาวโหมันจะแบบ มีเหมือนฝาดๆเฝื่อนๆนิดนึง
เราสามารถควบคุมความฝาดความเฟื่อนได้โดยแยกเขาออกโดยกระบวนการการผลิตเราเคยทำขนาดที่ว่าไม่มีเลยนะคะผู้ดื่มบอกว่าน้ำกระเจี๊ยบเหรอคะค่ะ
เนี่ยจะบอกว่าไม่มีเลยมันไม่ฝาดไม่เฟื่อนเลยฮะ
เราก็เลยเติมไปนิดนึงถ้าไม่สังเกตหรือว่าเอ๊ะ อาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าสังเกตได้ก็จะมีอยู่ให้นิดนึงค่ะนิดนึง
ครับ น้อยมากชื่นใจแล้วก็ สรรพคุณคุณสมบัติของมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเขา คุณผู้ชมขออนุญาต เหมือนเรียกน้ำย่อยเลยนะ
สดชื่นใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้ำลายแตกออกมาเลย
จะเจริญอาหารเหมือนทานวิตามินซีจะสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
นะฮะแบบนี้เบสิกนะฮะขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
ไซเดอร์ฮะ
ไซเดอร์เลยค่ะอันนี้นะคะก็คือน้ำส้มหมักจากมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะตัวนี้นะคะเราผลิตโดยกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยแล้วก็มีมาตรฐานตัวนี้เราได้รับมาตรฐานอย.แล้วก็อยู่ในเทรนด์สุขภาพคือบำรุงสุขภาพมีสารโทษค่ะมี
ครับ
เป็นน้ำส้มที่
อะไรฮะ
ดูแลสุขภาพนะคะทานเป็นโปรไบโอติกคือเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีให้กับร่างกาย
ครับ ครับ
นะคะ
วิธีทานถ้าอยากจะทาน
วิธีทานนะคะอยากจะทานให้อร่อยนะคะเนื่องจากความเปรี้ยวเยอะนะคะผสมกับน้ำผึ้งเลยค่ะนะคะในสัดส่วนที่เราชอบเลยความเปรี้ยวความหวานให้ลงตัวเลยค่ะ
ครับ นี่ ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณผู้ชม
นะคะผสมมาให้ลองชิมเลยนะคะ
นะฮะจิบได้
จิบได้ค่ะอันนี้จะให้เราสดชื่น
หวานอมเปรี้ยวสดชื่นนะฮะ
ค่ะ
คืออันนี้คือไปปรับสมดุล
ปรับสมดุลในร่างกายค่ะนะคะส่วนต่างๆแล้วก็จุลินทรีย์ดีเขาก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะทำงานปกติแล้วก็ทำขับไล่จุลินทรีย์ตัวไม่ดีออกจากร่างกายด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็สาวๆหรือผู้ที่ลดความอ้วนลดไขมันช่วยได้ค่ะ
อยู่ที่ท่านเติมความหวานแล้วฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะคุมน้ำตาลก็ลดระดับความหวานลงแต่ว่าถ้าใช้เป็นน้ำผึ้งแบบนี้เนี่ยก็
ก็ ลดล ง ค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ
นะฮะไม่ส่งผลกระทบมากนัก
ค่ะนอกจากนั้นจะทำเป็นประกอบส่วนประกอบในอาหารก็ได้นะคะใช้แทนน้ำส้มสายชูปกติได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดปรุงรสเปรี้ยวในยำในต้มยำในน้ำพริกได้เลยค่ะ
สามารถใช้แทนน้ำส้มสายชูได้เลย
ได้เลยค่ะ
ทำอย่างอื่นได้อีกไหมฮะ
ได้ค่ะทำเครื่องดื่มนะคะใส่ในสมูทตี้หรือว่า ไอศครีมที่มีรสเปรี้ยวเราใช้ได้ทำได้หมดเลยค่ะค่ะ
ครับผมนะฮะมีอีกอันหนึ่งอันนี้นี่
ค่ะตัวนี้นะคะเป็นไซรัปค่ะไซรัปก็คืออะไรคือน้ำมะม่วงหาวเข้มข้นที่เราคั้นมาจากลูกสุก
ครับ
นะคะอันนี้ถ้าเทียบง่ายๆเราแทนมะขามเปียก ใช้เหมือนน้ำส้มแต่ว่าเป็นน้ำส้มลักษณะมะขามเปียกนะคะเราแทน อาหารเครื่องดื่มที่มีความเปรี้ยวได้ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงน้ำส้มน้ำอะไรก็ตาม
ครับก็คือจริงๆมันใช้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
นะคะได้ ใกล้เคียงกัน แต่อันนี้ผ่านกระบวนการการหมัก ค่ะโดยขั้นตอนที่ถูกสุขลักษณะนะคะในระบบโรงงานที่ถูกสุขลักษณะอันนี้เรา
ครับ
คั้นน้ำเข้มข้นสดๆจากลูกสดๆนะคะผ่านการกรองการพาสเจอไรส์เราทำในระบบความพาสเจอไรส์นะคะค่ะซึ่งเขาสามารถเก็บได้ประมาณ6เดือนนะคะแล้วมาใช้แทนตัวน้ำส้มหรือน้ำมะขามเปียกในการปรุงอาหาร
สดๆ ครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะเลือกเป็นไซรัปหรือไซเดอร์
ค่ะ ไซเดอร์ค่ะได้ทั้งสองตัว
นะฮะมัน ก็อธิบายให้เห็นภาพว่านี้มันผ่านกระบวนการมาละ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นแบบสดๆแล้วคั้นมาแบบเข้มข้นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเอาไปปรุงอาหารได้เอามาทำเป็นเครื่องดื่มได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือมันเป็นประโยชน์กับร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ
ของรับประทานอีกอย่างหนึ่งที่น่า จะถูกใจเป็นอาหารหนักหน่อยนี่ฮะเอามาทำเป็น
ค่ะ ผัดไทย
น้ำผัดไทยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูนี่เอามาปรุงแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะน้ำผัดไทยสูตรซอสมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะนะคะตัวนี้เราใช้น้ำมะม่วงหาวที่มีเนื้อมะม่วงหาวนะคะแทนน้ำมะขามเปียกปกติแล้วน้ำผัดไทยเราใช้ส่วนประกอบคือมะม่วงหาวโทษค่ะ
มะขามเปียก
มะขามเปียกใช่ไหมคะให้ความเปรี้ยวแต่ของเราไม่ใช่ค่ะของเราเอามาแทนนะคะเอามะม่วงหาวมาแทนมะขามเปียกนะคะทำตัวซอสคล้ายกันนะคะแล้วก็ผัดไทยตอนนี้เป็นอาหารยอดนิยมอาหารสากล
ให้ความเปรี้ยว ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ตัวนี้ที่เราผลิตมาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตัวใหม่ยังไม่มีใครทำมากนักตัวนี้เราได้รับรางวัลนะคะ ของนวัตกรรมโอท็อปยอดเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเรามีป้ายรับรองคุณภาพมาด้วยนะคะการันตีเราค่ะ
ครับ นี่ รางวัลการันตีนะฮะคุณผู้ชมคงสงสัยนะฮะว่าพอใช้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่แทน แทนมะขามเปียกแล้วเนี่ยรสชาติมันจะประมาณไหนต่างกันยังไงฮะ
ใช่ รสชาตินะคะของเราใช้ทำผัดไทยสูตรโบราณรสเขาจะออกมากลมๆนะคะหวานนำเปรี้ยวตามเค็มนิดหนึ่งค่ะรสจะกลมกล่อม
ผัดไทยถ้าเป็นสูตรโบราณมันต้องมีมะขามเปียกใส่ด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีความข้นค่ะค่ะมีความข้นน้ำซอสของเราจะข้นแล้วก็จับตัวเส้น
มันจะตัด ครับ
นะคะทำให้ ความเข้มข้นของซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเส้นเวลาทานเนี่ยเราจะได้สัมผัสของความเป็นซอสมะม่วงหาวมะนาวโหที่รสชาติอร่อยค่ะ
โอ้โหบรรยายซะอยากลองผัดทานเลยฮะ
อยากมีเตาผัดให้ชิมเลยนะคะ
ครับผมคือหลายคนบอกว่าแบบนี้ก็ ถือว่าดีแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาขอเป็นแบบว่าสำเร็จแบบโลกยุคดิจิตอลยุคใหม่เลยได้ไหมเป็นเม็ดเดียวจบเลย
ได้เลยค่ะ
มีเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เลยค่ะ นะคะจะเป็นแคปซูลนะคะมะม่วงหาวมะนาวโหซึ่งกระบวนการการผลิตมะม่วงหาวมะนาวโหให้แห้งอะค่ะเราใช้กระบวนการ freeze dry
ครับ
คือผ่านการทำแห้งด้วยความเย็นค่ะทำให้คุณสมบัติของเขาไม่ว่าตั้งแต่สีคุณสมบัติต่างๆอยู่ครบเกือบ 100% เหมือนเราไปเด็ดลูกสดๆทาน
ครับ
ค่ะแต่ว่าเราไม่มีเวลาไปเด็ดหรือว่าไปซื้อหรือว่าไปหาเนี่ยหรือว่าทานได้เยอะเนื่องจากว่ามะม่วงสดเนี่ยมันเปรี้ยวมาก
ครับ
เราจะทานไม่ได้กี่เม็ดล่ะค่ะเรามาทานแคปซูลอันนี้นะคะ1เม็ดเท่ากับเราได้ทานมะม่วงหาว 3-5 เม็ดค่ะ
ครับผมเป็นเม็ดเดียวจบไปเลย
ค่ะ จบเลยค่ะสามารถเปิดดูได้ค่ะ
นะฮะ ง่ายสะดวกรวดเร็วขึ้นครับระหว่างนี้เดี๋ยวให้ท่านฝากโปรโมชั่นหน่อยวันนี้พิเศษฮะมา
ค่ะเปิดได้เลยค่ะ
NBT มีคำตอบมีอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างฮะ
ค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะท่านซื้อสินค้าตัวไหนก็ได้นะคะรวมกันแล้วได้500 บาทนะคะเราจะแถมสบู่ถังเช่าให้1ก้อน
ครับ
นะคะแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ
500 บาทสบู่ถังเช่าฟรี 1ก้อนมูลค่า100
1 ก้อน
บาท
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งฟรี
ให้เลย ส่งฟรีเลยนะฮะอ้าวผลิตภัณฑ์ถ้าท่านสนใจนะฮะ
ค่ะ
โทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อยู่ขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ